สวัสดีครับ เพื่อนทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาต่อสายไฟ ล่อแมงดานะครับ นี่ครับ หลอดใหญ่ นี่ครับสั่งมาจากลาซาด้านะครับ ก็คู่หนึ่ง ครับสองหลอด ครับข้างบน ก็ ข้างล่าง จะลอง ล่อแมลงดูครับว่าจะได้ไหม ทานบักตู้ใบกดโคกอยู่ ข้างไต่เด้แบนกระยานบ่ ข้างไต่มัน ว่า อืม ปล่อยมันหลอดหลอดไต่นะ หลอดใหญ่นะครับ ก็ สี่สิบวัตต์ นี่ครับ หลอดใหญ่ นี่ครับสี่สิบวัตต์ ก็ไม่แพงนะครับสั่งมาจากลาซาด้า คู่หนึ่งก็ประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยบาท ประมาณนี้ครับ ต้องรอดูพรุ่งนี้เช้านะครับ ว่าจะได้ไหม นี่ครับอันนี้ตอก หลักนะครับหลัก แล้วก็เอาไม้ไผ่ ขึ้น นะครับตรงนี้ อันนี้ไม้ไผ่ดิบครับ ยังไม่แห้ง ทีแรกผมว่าผมจะเอาลำนี้แต่พอดีมันหนัก ไม้มันอ่อน ลมพัดแกว่งไปแกว่งมามัน ไม่ดีครับ กลัว นี่เป็นรางไฟ ของเก่าครับ ผมซื้อมา นี่ครับ รางไฟเก่าก็ซื้อกับเขามากิโลละสิบห้าบาทครับซื้อมาสามมันซื้อใหม่ก็แพงนะครับ ผมไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่า ผมก็เลย ขอซื้อกับเขามาด้วยนะครับเดี๋ยวเขาว่าชั่งกิโลขายนะครับ นี่ครับ ฝากติดตามดูด้วยนะครับว่าจะได้ไหมครับ ดูคลิปต่อไปว่าผมจะทำยังไงต่อไปนะครับ ผมจะ ใช้ เสียงล่อแมลงหรือว่าจะ ยังไงนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยครับ ทุกคนนะครับ นี่ครับ